ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการพับกลีบหักคอม้านะคะ เริ่มต้นจากการฉีกใบตองมีขนาด 1 นิ้ว ความยาวประมาณ 8 นิ้วนะคะ จากนั้น นำใบตองมาพับเข้าหากันเพื่อหาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับ ลงเป็นแนวฉาก จากนั้น นำมาประกบกันค่ะ แล้วก็พับ ด้านนะคะ ก็พับลงเป็นมุมฉากนะคะ เป็นสามเหลี่ยม ก็พับ กลับไปอีกด้านนึงก็จะพับลง แล้วก็ พับ ในลักษณะนี้นะคะ ทำประมาณ 3 อันไว้ก่อนนะคะ เมื่อได้ 3 ชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเรานำมา ประกบกันมาประกอบนะคะ โดยนำ ชิ้นที่ 1 นะคะ มาสอดข้างใต้ตัวนี้นะคะ สอดข้างใต้นี้นะคะ ปึ๊บ ลักษณะนี้นะคะ ชิ้นถัดไปก็มาสอดข้างใต้ต่อไปนะคะ จากนั้นเรา ใช้เข็มนะคะ เพื่อเย็บนะคะ ก่อนที่เย็บก็คือให้พับสันทบตัวนี้นะคะ กลับไปด้านหลัง ตวัดไปด้านหลัง แล้วก็สันทบอันที่2ประกบอันที่ สันทบอันที่3ประกบอันนี้นะคะ อันที่2แล้วทีนี้เราก็เย็บค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเรา ได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาประกอบกัน เริ่มต้นนะคะ จากการประกอบ เราก็หามุมก่อน ใช้ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปข้างใต้ค่ะ ตัวนี้สอดเข้าไปข้างใต้ตัวนี้นะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ สอดข้างใต้อย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้เข็มนะคะ เย็บค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จัดค่ะ ก็จะได้ อันนี้คือ หักคอม้านะคะ นี่ก็คือ หักคอม้าค่ะ นี่ก็คือถือว่าสำเร็จแล้วนะคะหักคอม้าของเรา ใช้ในการทำบายศรีหรือทำ ส่วนประกอบของกระทงนะคะ